ผู้เข้าประกวดทุกคนที่ได้ส่งใบสมัครมาแล้วนะคะ บอกไว้เลยว่าวันที่ 16 เราเปิดโอกาสให้คุณไปเดินกรุยกรายให้แฟนคลับ
ใช่ไปเอาเลย
ให้สื่อมวลชนเห็น แต่ว่าเราไม่ได้รับรองนะคะว่าคุณจะได้เข้ารอบไปสู่ช่วงของการออดิชั่นหรือไม่ แต่ว่าแน่นอนค่ะ แม่ปุ้ยบอกแล้วว่าปีนี้นะคะ
EP แรกเราชื่ออะไรนะแม่ปุ้ย
EP แรกของเราคือ First Gate to Universe คุณจะผ่านประตูมิติแห่ง Universe ก้าวข้ามไปได้ไหม บอกเลยว่าแซ่บแล้วปีนี้นะคะ EP 1 First Gate to the Universe เรากะ on air วันไหนนะพี่นก
27ค่ะ
27 เดือนนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่า ปีนี้อย่ามาดราม่านะคะว่าอุ้ยทำไมกองโหดนู่นนี่นั่นต้องโหดค่ะ เพราะว่าจักรวาลมันคือจักรวาลจริง ๆ แล้วดิฉันก็ได้มีการประชุมคุยกับกองแม่บ้างแล้ว บอกเลยค่ะว่า กัดฟันโหดจริง ๆ